ไปไสน้อบัดนี้ โอ๊ย พี่แฮปพาไปไหนนี่ แฮปปี้ตะลุยป่า อ๋อ หาที่ขี่อีกแล้ว เบิ่งหมาขี้ว่าซั้นเดะ เขินบ่ อายกล้องว่าซั้นค่ะ ไหนขี้ไหมน่ะ ไม่เห็นขี้เลย อ๋อ ขี้บ่ออก ขี้บ่ออกญ้อนว่าถ่ายน่ะบ่ โอ้ คักเนาะ โตรู้ว่าเราถ่ายโตเดะ โตเลยบ่ขี้ให้เราเห็นว่าซั้นเดะ เบ่งซื่อซื่อบ่ออกเดะ ไผเบิ่ง ไผเบิ่ง ขี้ ขี้เขินว่าติ เขิน หั้นน่ะ เขิน หาที่ขี้เดะนี่เนาะ มีผักบุ้งตัวนี้แฮปปี้ เอ้า ไป ไปไหน สิขี้บ่นี่ หือ สิขี้บ่ โอ๊ย ดึง ดูวิวนะจ๊ะ เซเว่นกำลังขึ้นใหม่จ้า โล่งเลยจ้า ที่ที่วิ่งของนางทุกเช้าเย็น สิดมขี้เจ้าของ ไป หาที่ขี้แหละ เมื่อยแล้วเดะน่ะ บ่ เมื่อยแล้ว ไปไปไป โอ้ย สิพาไปไส สิขี้บ่นี่ ขี้ให้เสร็จแหม เล่นยาแล้วเดะ เล่นยาแล้ว โอ๊ย โอ้ โอ้ ขึ้นรถแล้วจ้า แม่พาไปเที่ยวแม่ แม่พาไปเลาะแหน่ พอแล้ว เล่นยาพอแล้ว ข้อยเมื่อยแล้ว โอเค เจอกันจ้า